สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า แปด หก ห้า หก แปด เก้า ห้า หก เก้า สอง เก้า ห้า จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้าหกเก้าเก้าหกหกแปดแปดหก แปดเก้าเก้าแปดเนาะ ต่อไปเราเฉพาะกิจสี่กับเจ็ดหกกับเก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า หกเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าสี่หกเจ็ด จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่หกเก้าเก้าหกหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ